ไว้
ต้องบอกวันนี้ไว้ยังไม่สามารถเอาชนะทางหลอดได้เลยครับ
ใช่ครับวันนี้ยังไม่ผ่านเลยฮะ โอ้หลายครั้งนี่พยายามจะใช้ความเร็วที่เป็นจุดเด่นของตัวเองครับ โอ้ตรงกลาง ยังสกัดได้ครับแล้วมาที่ไว้ ดูครับบอลไม่เป็นใจครับวันนี้ พักอกสวยครับแล้วดูครับ บังให้แล้ว
เป็นเป็นจังหวะสไลด์เข้าไปปะทะนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับโก
ได้เป็นลูกฟรีคิกครับเอทีเกม ดูก็เล่นลูกสูตรคืนมายิงไม่ตรงครับ
โอเคต้องบอกว่านี่ลูกสุด สุดยอดเลย จากเรียกกระโดดขึ้นมาแล้วยิงด้วยครับ โอ้
มีไปพักดื่มน้ำข้างสนามครับกลับลงมาใหม่ครับ โอ้เอาไว้ออกครับ โอ้แล้วดูนะจังหวะนี้ทำบอลออกไปเองอีกฮะ ซีไบดองฮองวันนี้นี่ โอ้ขาดแบบไปนี่มีปัญหาเลยครับเกมลุก ตรงกลางครับดูครับจับบอลไม่อยู่แล้วยังไปปั๊มบอลมาได้ครับทางขวาทางซ้ายมีเพื่อนครับ มาทางขวายิงยันลูกนี้ยังใช้เท้าเซฟมาแล้วจะสวนกลับ
โอ้โห
มีคนเดียวครับต้อง
ต้องบอกว่าไม่ไม่ยอมปล่อยเลยครับลูกนี้ นี่ดาวรุ่งเลยครับ
โอ้
มาฝั่งซ้ายครับ ตั้งแล้วยิงลูกนี้
โอ้ให้มาได้ดีครับ แล้วดูครับบอลมาที่ AT.Game อีกแล้วครับ ต้อง ให้มาตรงกลาง
ไปขวาเลยครับ มีพื้นที่มีเวลาครับแล้วก็โยนผ่านไปหน้าประตู
แล้ว ดูครับโล่งๆ
โอ้มันโล่งจริงๆครับลูกนี้
ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ โอ้กล้องวันนี้แฮตทริกเลยนะ
โอ้มันโล่ง
โอ้ยิง
โอ้ต้องชมเลยครับลูกนี้
โอ้วันนี้เล่นเป็นฮีโร่เลยครับ
สกอร์มันมาขาดในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยครับ
ตอนนี้ซีบาดองฮองนี่ต้องบอกว่า อย่าไปสนใจเรื่องสกอร์แล้วฮะ
เสียมากเสียน้อยเสียเท่ากันครับรายการนี้ไม่นับลูกได้เสียครับ
ใช่ครับตอนนี้พยายามตีไข่แตกก่อนครับ โอ้ต้องให้กำลังใจเพื่อนนะครับ ต้องดูครับวันนี้เล่นเป็นพระเอกครับ ออกขวาสุดครับ ตัดเข้ามาข้างในดูว่าจะทันหรือเปล่าครับบอลออกไปแล้วครับ โอ้ให้ลูกนี้มาดูว่าตรงกลางได้ครับเอาขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้ จะล็อกยังได้ครับกลับมาตั้งกันใหม่โกเอาแล้วปล่อยบอลลูกนี้ โอ้คือให้เพื่อนไม่ตรงเลยฮะ วันนี้โกเล่นต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆครับ จะพักอกให้ลูกนี้เบาเกินไปครับแต่ยังได้ครับแถวสอง ขึ้นมาก้าม กล้อง ยังได้ครับ บังอยู่ครับ ก็คือมาตั้งกันใหม่ครับ ซิบาดองฮอง มองไกลครับแล้วเปิด ยังได้ครับแถวสองอ้าวโดนตัดครับก้าม สามต่อสองยิงเองแล้วบอลกระฉอกมาไม่ยิงครับจับ ยิงยัด โอ้โหนี่เปลี่ยนดาวรุ่งลงมาครับ โอ้แล้ว
แล้วก็ทำประตูได้ด้วยครับ
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้ฟอร์มเข้าฝักจริงๆครับ AT.Game ยิงเป็นเข้าครับ โอ้นี้น่าเสียดายทางซีบาดองฮองครับผู้เล่นหลายๆคนตัวหลักครับ วันนี้ไม่อยู่ครับ เวลาที่เหลือนี่ต้องเล่นบอลให้สนุกนะฮะตอนนี้ แล้วตัวมีผู้เล่นนอนอยู่คนหนึ่งครับต้องครับ โอ้ดูนี่ครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีฮะจังหวะปะทะกันแบบนี้นะดูเพื่อนที่บาดเจ็บครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่
ไม่ ไม่มีใดอันไหนสำคัญเท่าเนี่ยครับความปลอดภัยครับ ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
โอ้รู้ตัวครับนี่ครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับ โอ้ โอ้โหนี่เรียกเสียงปรบมือจากผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เลยฮะ ต้องบอกว่าซีบายดองฮองในทีเกมนี้เป็นเอาแล้วดูครับจังหวะนี้จะแตะหลบ
โอ้โหยัง
แล้วแถวสองยังเก็บได้ครับให้เบานิดนึงยังได้ครับเป็นบอลของซีบายดองฮอง
ดึงไว้ครับแล้วลูกลูกนี้โกด
ยิง
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบเนี้ยจังหวะนี้
ผู้สาวตูเซฟครับลูกนี้ครับ
เดี๋ยวคู่ต่อไปครับ จะเป็นเกมระหว่างกรมม้าจะเจอกับโกลเด้นบอยครับ ยังไงครับแต่งตัวรอได้เลยครับ
โอ้โหได้มาแล้วเนี่ยประตู
ได้ครับ
แปลกครับ
ได้ครับทีมไวดองฮองครับ โอ้มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับ
ยิงปุ๊บเจ็บปั๊บเลยครับ เป็นจังหวะ
โอ้แล้วมีอาการบาดเจ็บเลยฮะ ต้องดูว่าจะเล่นไหวหรือเปล่า
ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ
โอ้นี่ความกดนะต้องกระเบกกลับมาฟังตัวเองก่อนโอ้นี่น่าชื่นชมสปิริตจริงๆครับ ยิงลูกนี้ก็หมดเกินไปครับ โอ้อยากอยากจะยิงเข้าประตูฮะวันนี้ลงมาครับครึ่งหลังครับ
ต้องบอกว่าจับใครลงหุ่นหน้าเป็นยิงหมดครับ AT.Game ครับ
โอ้วันนี้ต้องบอกว่าเรียกความมั่นใจได้เยอะทีเดียวเอทีเกม หลังจากฟอร์มกระท่อนกระแท่นมาหลายแมตช์นะ แต่อาจจังหวะนี้กองคืนหลังมาแล้วโยนยาวเลยฮะ บอลไม่ตรงเพื่อนครับ
จะได้แมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์กำลังใจกลับมา
เกาะเร็วครับแล้วไม่ตรงครับจังหวะนี้เอ้ายังไปตัดมาได้ครับไว้ตรงกลาง
โอ้โหแทงลูกนี้สวยเลยครับ
ออกซ้ายให้ขวาสุดยังไงครับ ปลดปล่อยครับเอาเป็นลูกเตะมุมขึ้นมาครับ
โอ้โห
ครึ่งหลังนี่พ้นเวลาสองนาทีฮะ
ต้องบอกว่าไม่ผ่อนเกมเลยครับหลอดครับ
โยนมาแล้วโมงโล่งๆจังหวะนี้ยังปัดออกมาแล้ว โอ้ ไม่ได้ครับสี่ใบดองฮองประตูที่สองครับ
โอ้ ลูกนี้โหม่ไม่เข้ากรอบเองเท่านั้นนะครับถ้าบังคับให้แค่เข้ากรอบนี่ก็ได้ประตูแล้วครับ
ผู้ประตูโล่งๆครับจังหวะเมื่อสักครู่แต่อย่างว่าครับ
โอ้แล้วแต่ลูกนี้รถขาสวยครับ
ตรงกลาง
เอาช้าไปแล้วครับ
โดนจ้องครับมาโผล่ไปจากขาครับ ยังได้อยู่ฮะ ให้มาตรงกลางเติมขึ้นมาเองครับออกขวาสุดก้ามยิงยังติดผู้สาประตูครับ
โอ้โหสั้นๆเนี่ยครับแต่ยิงหนักจริงๆครับ
อะไรสั้นครับพี่มัน
ก้าวสั้นๆครับ เห็นสั้นๆอย่างเงี้ยจะยาวก็ได้ครับ
สั้นๆแต่เร็วอะ <laughs> และทุ่มฟาวจังหวะนี้โอ้
โอ้โหเนี่ยอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับเนี่ยครับ
นี่ นี่ครั้งแรกเลยครับทุ่มฟาวครับโป๋ มงนิดนึงแล้วยังกระดก กองสาทิ้งจังหวะนี้แม่นครับแล้วดูครับเบียดกันสองคน ปั๊มบอลกันอยู่แล้วขโมยไปได้ยิง เอาจนได้
จนได้ ครับ
โอ้นี่ นี่เข้ามาดีใจกันทั้งทีมอะ
โอ้โหจนได้ครับ
นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนอะคนนี้สปอนเซอร์หลักของทีมอะจำเป็นเหลือเกินต้องยิงประตูอะ โอ้เรียกความมั่นใจโอ้วันนี้มาหมดเลยฮะเอทีเกมดูครับโอ้วันนี้ โอ้ผู้เล่นไม่พร้อมมาน่าเสียดายแทนซีบาดองฮองจริงฮะ
ครบครบนี่ได้ลุ้นเลยครับ
เชื่อว่าถ้าตัวหลักลงกันครบนี่ไม่เป็นรองเอทีเกมแน่นอนครับ โอ้วันนี้แบตไม่อยู่ ไม่อยู่กันหลายคนนะ
หลายคนครับ เสียดายแทนครับ
ตอนนี้ ลองเล่นให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวเชิญนักเตะทั้งสองทีมกลางสนามเลยฮะ
เชิญนักเตะสองทีมนะครับ
เป็นธรรมเนียมของเราฮะเตะเสร็จ ก่อนเตะและหลังเตะฮะต้องจับมือกันตามธรรมเนียมฮะ
จังหวะในเกมเนี่ยอาจจะมีหนัก
ใช่ครับมีขอโทษขอโพยกันฮะ
กระทบกระทั่งกันเลยครับ
จบแมตช์นี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นนะ
ยังไงเรา
ได้มิตรภาพฮะเตะฟุตบอลครับ
ขอขอบคุณทั้งสองทีมเลยครับ
ทั้งสี่ใบดองทองและเอทีเกมครับวันนี้เป็น
ก็ เกมครับ
AT.Game ฮะเอาชนะไปได้
ท่วมท้นเลยครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ
ใช่ครับเดี๋ยวคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับกลุ่มมาและโกลเด้นบอยครับ
ครับพร้อมแล้วลงไปวอร์มที่สนามได้เลยครับ